ทำบุญที่ไหนลืม ไม่ว่างก็ต้องโทรศัพท์มาบอกโมทนาบุญนะไปทำบุญถ้าอย่างนั้นอ่ะใช่แล้วล่ะ
ใช่เลย
ถูก
เพราะฉะนั้นสถานะไม่จำกัด
ไม่
ค่ะคำถามต่อไปนะคะกราบนมัสการหลวงตาค่ะมีหนี้สินและก็เสียทรัพย์สินในการทำงาน มีหนี้สินและเสียทรัพย์ ทำการงานให้ประสบความสำเร็จต้องปฏิบัติตนอย่างไรคะ
นี่แหละที่คุยทุกวันเนี่ย ไหว้พระสวดมนต์ ต้องดูสภาพของสังคมด้วยนะ สังคมโลกทุกวันมันเป็นยังไง สังคมมันกำลังจะเปลี่ยนนะฮะ ต้องเข้าใจนะ ต้องดูนะไม่ใช่ไม่ดู โลกมันกลม มันไม่อยู่แล้วธุรกิจทุกวันนี้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน มันไม่อยู่อย่างนี้หรอก เกิดจากคนนะ คนเป็นตัวแปร คนเป็นตัวรักษา คนเป็นตัวทำลาย ธรรมชาติด้วย เกิดจากคนด้วยส่วนหนึ่ง เพราะนั้นยุคนี้ต้องทำใจนะ แล้วต้องเตรียมตัวด้วยนะ ไม่รู้ว่าทุกวันเนี่ยแผ่นดินมันไหวทุกวัน แล้วมันเกิดภัยธรรมชาติมาหลายปีแล้ว เกิดเป็นที่เป็นที่นะฮะ แต่ท่านให้สวดมนต์ไว้ ทำกรรมฐานไว้พร้อมที่จะไปนะพร้อมที่จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้น มันสวดมนต์มันอธิษฐาน มันดึง บุญที่เคยทำในอดีต ที่เคยทำในอดีต เอามาใช้ก่อนก็ได้จะบอก โดยการตั้งสัจจะอธิษฐาน เหมือนเราก็โอดี เงินของเรา โอดีบุญของเรา แต่ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานนะฮะ เข้าใจไหม บางคนถามหลวงตาว่าเอ้าแล้วไม่เคยทำทำไง ก็ทำสวันนี้ วันนี้มันก็จะเป็น เมื่อวานนี้อยู่แล้ว ทำวันนี้ทุกวันทุกวันทุกวันให้ สักระยะหนึ่งก็อธิษฐานนะ อธิษฐานว่าจะทำต่อไง เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะฮะ วันนี้ เดี๋ยวมันก็เป็นเมื่อวาน อดีตปัจจุบันอนาคตมันไล่ไว้ ใช้ พิจารณา ในสิ่งที่เราดำรงชีวิตอยู่เนี่ยจะ ไม่ใช่จนเกินไปนะ เอาพอดีท่านบอก รู้นะคนเรานี่รู้ แต่ไม่เข้าใจแค่นี้เอง ไม่มีก็ต้องทำต้องอธิษฐาน มันไม่ยากหรอกท่านบอกมันไม่ยาก
หลวงตาคะ
สาธุครับ ญาติธรรมนะครับ จะเอาของขึ้นด้านขวานะครับ สาธุครับ เชิญแม่ชีครับ
ค่ะหลวงตาคะ อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะชอบพูดคำว่า ไม่รู้จะอธิษฐานอะไรไม่รู้จะอธิษฐานอะไรทำอะไรก็ไม่เคยอธิษฐานเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไร น่าค่ะคือปัญหา
ปัญหามากนะ
ซึ่งตอนแรกๆที่หนู ฝึกกับหลวงตาหนูก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
โอ้ไม่ยากหรอกอธิษฐานไม่ ทำบุญอะไรก็ขอความขัดข้องขอคำว่าไม่มีอย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่านู่นนะ พ้นจากทุกข์นั่นแหละ
อันนี้เป็นพื้นฐานเลยใช่ไหมครับหลวงตา
พื้นฐานนะ อธิษฐานบ่อยๆเดี๋ยวมัน ไปของมันเอง คนอธิษฐานบ่อยๆนะพิจารณานะมันจะพิจารณา มันจะไปตามกระแสนะ เหมือนเราภาวนาเหมือนกันเราสวดมนต์เนี่ย ถ้าสวดนานๆเข้ามันจะเริ่ม มี option อื่นๆขึ้นมา การอธิษฐานเหมือนกัน มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ limit มันจะเพิ่มไปเพราะเราทำอยู่ เราอธิษฐานอยู่ การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา การสร้างบารมี10เนี่ย ถ้าเราทำไปเนี่ย ทำเรื่อยๆเนี่ย มันไม่หยุดเขาบอกมันไม่หยุด มันจะไป ถ้าหยุดไม่มีมันไม่มาหรอก ลองอธิษฐานสัก ระยะหนึ่งเดียว เดี๋ยวจะมีการ อธิษฐานเพิ่มไปเรื่อยๆ
สาธุค่ะหลวงตาคะคำถามนะคะต่อมาการที่เราสัพเพให้กับบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่และเรามองภาพเขาไปด้วยและเห็นภาพเขาเคลื่อนไหวหมายความว่ายังไงครับ
ทำไมจะเคลื่อนไหวภาพคือพลังงานของคนในภาพเข้าใจไหม มันเคลื่อนไหวได้นะ ตาเราเห็นรูปนะ จิตเราเห็นนาม เขาเคลื่อนไหวที่บ้านนะรูปยังเคลื่อนไหวอยู่เลยนะ มันตามสภาพของความเป็นจริงไง
สาธุค่ะ ต่อนะคะถ้าเราไปไหนแล้วมีสุนัขหรือแมวเดินตามมาคอเคลียร์แสดงว่าสุนัขหรือแมวตัวนั้นมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรา และมันจำเราได้ใช่ไหมครับผมสมาธิสั้นจะทำสมาธิ
ทำไม โอ้โห หมากับแมวเนี่ยมันมีสองมิตินะฮะ พวกหนูพวกหมาพวกมันมีสองมิตินะมันดูกลางคืนก็ได้ มันมองเห็นกลางคืนและกลางวันนะ ก็มองเห็นมุมที่เรานะ มันจะเข้ามาเรา คนที่สมาธิสั้นไม่ยากนะมองภาพหลวงปู่บ่อยๆเวลาทำกรรมฐานจะหลับตามองสบายๆอย่าไปเพ่ง จิตอยู่ที่พระ ตาอยู่ที่ภาพสวดไปเรื่อยๆ
ชอบฟุ้งซ่านด้วยนะคะหลวงตา
ก็ถูกแล้วล่ะก็เบรกมันไว้ไง
คือเบรกยังไงก็ไม่อยู่อย่างเงี้ยทำยังไงคะหลวงตา
อยู่ โอ้มันเบรกครั้งเดียวไม่อยู่หรอกครับ ต้องเบรกหลายๆวันหลายเดือนหลายปีนะ ตาอยู่ที่ภาพจิตอยู่ที่พระ เอาสาวเบาใส่ไว้ สวดไปด้วยอัดหูเข้าไปอีกลองทำที่สักปีสองปีลองทำที่
หลวงตากำลังจะให้พวกหนูมองภาพว่าเหมือนเราจะเบรกรถอย่างเงี้ยเราก็ต้องชะลอก่อนแล้วค่อยเบรก
ถูก
ไม่งั้นหัวทิ่ม
ม องสบายๆหูก็ฟังสวดเข้าไปอีก จิตอยู่ที่พระตาอยู่ที่ภาพ สวดเข้าไปหูก็โดนอัดอีก ดูที่มันจะสั้นขนาดไหน มันต้องยาวแน่ๆนิ่ง
เหมือนหลวงตาเคยสอนหนูว่าถ้าเกิดมันฟุ้งซ่านก็อ่านหนังสือในหน้าผากด้วยอีกอย่างหนึ่งไปเลย
ถูก
ถ้าทำขนาดนั้นแล้วยังไม่อยู่ก็ทำไปเรื่อยๆ
ถ้ามันไม่อยู่ก็นึกถึงเนี่ยมันนั่งแบบหลวงตาเนี่ยคนเยอะๆเลย เทศไปที่ตอนเนี้ยอยู่ในถ้ำหรืออยู่ในกุฏิ เทศไปเลยเทศอะไรก็ได้ มีใครว่าหรอกเพราะนึกเอา ก็มันฟุ้งไง หลวงตาเคยทำนะไม่ใช่ไม่ทำ
นึกว่ามีคนสักพันคนฟังเราเทศอยู่
โอ้โหคนเต็มเลย แถมมีเทวดาด้วยข้างบน เทศเลยนึกในใจเทศไปเลย ลืมตาก็หลับตาเทศถูกมั่งผิดมั่ง เรื่องธรรมะล้วนๆนะเพราะต้องเทศให้เขาฟัง ไม่ใช่เรื่องโลกนะ ธรรมะมันอยู่ไหมมันอยู่ที่ธรรมะ อะไรที่เคยอ่านที่เคยฝึกมามันออกมาหมดแหละ แล้วเท่ด้วยโอ้โหเท่มากเลย ลอง นึกเทศไปเรื่อยๆบางทีลืมอ่ะเพลิน ลองทำที่ไม่เชื่อ
เชื่อหนูเชื่อหลวงตา
ไอ้พวกที่ฟุ้งๆนะลองทำลง
เชื่อหลวงตาแล้วก็ได้ สาธุค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะกราบนมัสการหลวงตาครับ คือผมก็มีการปฏิบัติธรรมในรูปแบบต่างๆทั้งยุบหนอพองหนอพุทโธอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่เป็นเพราะว่าขาดความเพียรหรือเปล่าผลตรงนั้นถึงได้เกิดช้าหรือว่า ยังฟุ้งซ่าน อยู่ครับ
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็เอาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันสุดๆไปเลยก็จบ
อ๋อก็คือเน้นไปเลย
เปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนไปมันก็เหมือนไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ค่ะ แล้วเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาครับผมบังเอิญได้ไปเจอคำสอนของหลวงปู่ก็เลยศรัทธาแล้วก็ในคำสอนของท่านมีความหมายน่าพิจารณาเช่นนิพพานอยู่ฟากตายให้หมั่นดูจิตรักษาจิตพวกนี้นะครับ เขาก็เลยอยากถามว่าการที่เขาจะทำแบบนี้แล้วการตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะขอปฏิบัติอย่างที่หลวงปู่หลวงตาสอนเอาให้รู้ให้เห็นในภพนี้ชาตินี้ถ้าเขาอธิษฐานแบบนี้นะครับโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดจะมีหรือไม่ขอหลวงตาได้โปรดอนุเคราะห์ด้วยครับ
สมัยอยู่กับท่านนะ ท่านบอกเองนั่งทุกคนเนี่ยท่านบอก เองไม่เกิดได้หมดถ้าเองทำ ไม่เกิดท่านว่า มันอยู่ที่ ทำ ถ้าเราทำเนี่ยมันจะขยันไปเรื่อยๆ ถ้าทำแล้วขี้เกียจเนี่ย ไม่ได้หรอกไม่ใช่ แสดงว่าทำแล้วไม่เพลิน ทำจริงๆแล้วมันจะเพลินท่านบอก มันเพลินแล้วมันไม่หยุด นั่นน่ะมันก็จะมีกำลังเลย ทุกคนทำได้หมดท่านว่า ไอ้ที่ทำไม่ได้คือขี้เกียจไง ไม่ทำไง
ขี้เกียจก็ต้องทำขยันก็ต้องทำ
ถูกตราบใดที่ยังกินอยู่นะว่า ยังกินยังหายใจต้องทำ เพราะว่าคนเราเนี่ยอยู่ได้ก็ ไม่กี่หมื่นปีนะคนหนึ่งอายุ100 ปีก็ 3-4 หมื่นปีใช่ไหม 3-4 หมื่นวันไม่ใช่ปี ใช่ไหมเรามาเช็คดูทุกวันเนี่ยเราอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ที่อยู่ได้กี่วัน วันหนึ่งกี่ชั่วโมง นอนกี่ชั่วโมง บันทึกกี่ชั่วโมง บันทึกเรื่องโลกบันทึกเรื่องธรรมะ นั่นแหละ ต้องพิจารณานะฮะ ที่บอกไว้ไงพิจารณาไข้ควรไต่ตองโอ้โหเรื่องเยอะแยะไปหมดนะ ธรรมะนี่ไม่ใช่ มันไม่มีขีดจำกัดเลยนะฮะ ถ้าเราจะบล็อกมันอยู่เนี่ย มันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ให้มันคิดถึงโลกก็ได้เลย จะอยู่อย่างแม่ชีเนี่ยอยู่อย่างพระเนี่ย บอกเขาขี้เกียจเอาขี้เกียจมันไม่ยากหรอก เอาธาตุบีบไป ถ้าขี้เกียจนะ เดินให้มัน เดินไปเดินมาสวดมา พอมันเมื่อยพอนอนปั๊บ นะโมไปแล้ว ธาตุบีบหลับ ใช่ไหม โอ้เยอะแยะ
หลวงตาคะการที่เราเดินจงกรมนะคะเดินไปภาวนาไปเนี่ยมัน
เปลี่ยนอิริยาบถไง เลือดลม
ให้เลือดลม
ระบบนิเวศในร่างกาย มันจะได้สมดุล ท่านจึงให้เปลี่ยนยืนเดินนั่งนอน ไม่ต้องสงสัยฮะ เวลาเขาหลับเขาไม่มีสติ ใช้ตอนหลับ ถ้าเราสวดไปนานๆ เราคิดถึงใครนะเขาฝันเห็นเรานะเราไปพร้อมกับพลังงาน ไปสวดบ่อยๆ อย่าลืมว่าจิตเราเนี่ย ถ้าเราฝึกเนี่ย พลังงานของจักรพรรดิหรือไตรสรณคม มันเป็นสายใยกันอยู่นะ ถ้าอารมณ์เราดีสายใยมีสายใย เป็นประโยชน์นะเป็นสายใยมีสายใย ท่านมีอะไรเราก็มี อย่างที่ท่านมี ท่านมีอะไรท่านรู้อะไร เราก็รู้ไปตามนั้น มันอยู่ที่ปัญญาของเรานะ เหมือนเรามีโทรศัพท์ไม่เปิด มันก็ใช้ไม่ได้นะ คล้ายๆกันนะ เรา มีรูปนาม เป็นทั้งเครื่องรับ เป็นทั้งเครื่องส่ง ชัดเจนนะฮะเป็นทั้งเครื่องรับเครื่องส่ง
หลวงตา
Control ครับเดี๋ยวขอเปิดไฟหน้าเวทีตรงนี้นะครับ สาธุนะครับ เชิญแม่ชีได้เลยครับ อ๋อนะครับคำถามในเว็บนะครับหลวงตาเขาถามว่า ทำไมเวลาฝันเห็นญาติที่ตายไปแล้ว เขาจะพูดกับเราน้อยจังและเสียงก็จะเบา เป็นเพราะอะไรคะ
เขาไม่มีธาตุนะ ที่เราคุยกับเขาเนี่ยคุยโดยจิตนะ อยู่ที่จิตนะ เขาไม่ได้มีธาตุกับเรา เพราะนั้น ถ้าเสียงเขาเบา นั่นคือหมายถึงเขาเป็นพรหมนะ โลกของวิญญาณโลกของโอปปาติกะ ชั้นจาตุมใกล้ๆมนุษย์ เสียงก็หยาบกว่าดาวดึงส์นะ ดาวดึงส์ละเอียดกว่ายามาดุสิตลงมาไปเรื่อยๆความละเอียดไปเรื่อยๆจนถึงพรหม พรหม เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ และเป็นชั้นที่ละเอียด ใครจะไม่เกิด ก็ต้องผ่านที่พรหม ใครจะสร้างบารมี โพธิสัตว์นะต้องผ่านที่พรหม เพราะมันจะเข้าใจเรื่องพลังงานที่ตัวเองทำมาในอดีต แล้วก็ต่อไป ในอนาคตนี้ ตามภพชาติที่เกิด ตามกำลังที่เกิด การพิจารณาใคร่ครวญในสถานที่เกิด ภพชาติที่เกิด เกิดมาจะทำประโยชน์อะไรได้ เข้าใจนะของเรา
ครับ ทีนี้สาธุนะครับหลวงตาเขาถามว่า พอเริ่มสวด พระจักรพรรดิแล้วตอนนั้นอยู่ที่วัดฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้จัก หลวงปู่หลวงตา นะครับเลยไม่ขออภัยคือเลยไม่ได้เกิดความศรัทธาแต่พอเริ่มสวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วนะครับรู้สึกว่าเย็นมาก แล้วพอได้บวชกลับกลายเป็นศรัทธาหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดหลวงตามากขึ้น ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรและแต่ก่อนนั้นผมจะบาปหรือไม่นะครับ
ไม่ได้บาปเพราะเราไม่รู้ไง เราไม่รู้เราไม่ได้ฝึกเราจะไปรู้ได้ไง ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวสวดนะ
สาธุครับ ในเว็บนะครับเดี๋ยวอีก3 นาทีเราจะสวดจักรพรรดินะครับ ห้อง control ครับขอไฟบนเวทีด้วยครับ ดวงตรงนี้ครับ จะ โอเคครับมาแล้วครับ แค่นี้ครับพอแล้วครับ หลวงตาหน้าสว่างแล้วครับโอเคครับ <laughs> ตอนแรกไฟจะมืดนะครับภาพที่ออกไปนะครับสาธุครับ ทีนี้ต่อนะครับหลวงตาเขาถามว่า จิตมันคอยแต่มุปามาตลอดแต่ก่อนก็ค่อยๆเป็นเดี๋ยวนี้เป็นบ่อย บังคับจิตใจยากมาก นะครับอยากถามหลวงตาค่ะว่าเกิดขึ้นยังไงหนูจะห้ามยังไงนะครับคำถามแรกของเขานะครับ
โยโซโซบ่อยๆหลวงตาก็เป็นนะสมัยก่อน เป็นนะ โยโซโซจนมันไม่คิดอ่ะ
รู้นะครับ ทีนี้คำถามต่อไปนะครับหลวงตาเขาถามว่า คู่ กรรมไม่ต้องแต่งงานกันได้ใช่หรือไม่
ถ้าเรารู้เราก็ไม่คงแต่งนะ ไม่มีใคร <laughs> ถ้ารู้นะไม่มีใครแต่งนะ
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิด
ความรู้สึกนะถ้าฝึกไปเนี่ยความรู้สึกมันจะมีนะ ใช้ความรู้สึก มันสวดบ่อยๆไม่จำเป็นต้องเห็นภาพ ความรู้สึกนะมันจะ ออกทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายครับ ใช้ความรู้สึกเอา จับหลวงปู่เนี่ยก็รู้สึกแล้ว ว่าถ้าไปแล้วก็โดนแน่นะ ไม่โดนทิ้งก็โดนผิดหวังหรืออะไร นั่นนะใช้ความรู้สึก
หลวงตาคะถ้าเกิดกลัวอย่างนี้อธิษฐานได้ไหมคะหลวงตา ว่าถ้าเกิดไม่ดีขอไม่ให้มีคู่
ถูก
แต่ใช้ตัวนี้เป็นตัวบล็อกคู่กรรม
ถูก
แล้วมันจะได้ผลไหมคะหลวงตา
ถ้าทำก็ได้ผลถ้าฝึกนะ
ถ้าฝึกก็ได้ผล
ถูก
อย่างเหมือนหลวงตาจะชอบยุให้ลูกศิษย์ที่แบบเข้ามาใหม่ๆเนี่ยไปอธิษฐานขอคู่บุญคู่บารมีหรืออธิษฐานขอคู่
ไม่ใช่ เข้าใจผิดแล้ว
ลอง ลอง
มีบางคนนะ ไปรักษาศีลเจริญภาวนา อยากจะเข้าใจแล้วไปฝึกมันได้อะไรได้อะไรได้มั่ง อันนี้เคยแนะนำพระท่านหลายองค์มาเมื่อก่อนนะ เมื่อสักเกือบ20 ปีแล้วนะ ท่านบอกท่านสวดเนี่ยเวลาท่านสวดเนี่ยท่านอยากรู้ว่า มันมี ประโยชน์อะไรไง แล้วสวดก็เลยบอกท่านว่า ลองอธิษฐานดู ตั้งสัจจะอธิษฐานผู้ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้ามา หมายถึงบิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราเนี่ย ขอให้มา เขาจะแนะนำในการสวดภาวนาทำกรรมฐาน ตั้งสัจจะที่ถ้ำใหญ่ เขาใช้เวลา3 เดือนนะอธิษฐานทุกวันนะ3 เดือนมาเรื่อยๆนะ มาก็แนะนำแนวทางหลวงปู่ดู คืออยากเข้าใจไง อยากรู้ไง เข้าใจไหม
ได้ หลวงตาครับได้เวลาแล้วครับ